สวัสดีค่ะค่ะเช้าวันนี้ เรากำลังช่วยเหลือต้นผักบุ้ง ตรงแปลงตรงนี้ค่ะ ที่มีกบร้องกันทั้งคืนทั้งวันเนี่ยค่ะ เวลาฝนตกกบร้องปลาดุก ปลาหมอ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เต็มเลยค่ะ ท่อระบายน้ำของเราเล็ก ๆ ตรงนี้ค่ะ เราเก็บไว้เป็น ที่ระบายน้ำไงคะทีนี้ฝนตกน้ำเต็ม ผักบุ้งงามมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะโมนามู
ปลามีความสุข
ใช่ผักบุ้งเยอะ
กบ ลูกกบ
ใช่ค่ะ กบเยอะค่ะ เนี่ย เต็มค่ะเขาออกลูกออกเขาเพาะลูกเพาะอะไรอยู่ในนี้ค่ะ เต็ม นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักเราก็ มีหลากหลาย ให้ท่านผู้ชมได้ชมอะค่ะ อ้อมไปอ้อมมา ไปไปมามาก็เนี่ยกลับมาอยู่ตรง บ่อน้อยเนี่ยค่ะ บ่อบำบัดน้อย โอ้โหดูสิคะผักบุ้งนี่ค่ะ เราลากมาอยู่ถึงนี่เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณสามีกำลัง ช่วยเหลือนี่ เดี๋ยวนะคะจะขอไปลากตรงนี้ด้วยค่ะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราเอาไปให้ปลา โอ้ยฝรั่งเก่งจริง ๆ เปียกหมดเลยค่ะ โอเคครับ bye bye โอนามู enjoy bye bye ครับ
บ๊ายบาย
<laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อยนิดหน่อย โอเค
นิดหน่อย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนี่ค่ะ คุณสามีตัดหญ้าค่ะ หน้าบ้านของเรานะคะ หญ้ายาวตลอดเลยค่ะ ยาวเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ฝีมือ ฝรั่งบ้านสวนขยันค่ะ เห็นไหมคะ เก่งมาก มนามู stop แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่10
No 11 11
11
อ๋อใช่ วันนี้ 11 กันยายนค่ะ 66 ค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ ตัดหญ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ต้นอะไรคะโมนามู อธิบาย อธิบาย
ต้นมะละกอ
โอ้โห เก่งจังเลยอะ ภาษาไทย นี่ค่ะเรามีมะละกอ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องออกลูกสองลูกค่ะนี่ โอ้ย แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วจริง ๆ เลยค่ะ ออกลูกสองลูกค่ะนี่ค่ะ แล้วก็มีแขนงเยอะอยู่ค่ะหนึ่งสองสามนี่ค่ะ ดูดอก ตอนนี้ก็กำลังออกดอกอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ย้อนแสง นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกน้องก็ออกดอกเต็มเลยนี่ค่ะ เราฉีดพี่เบิ้มออกดอกเต็มเลยค่ะ โอ้พี่เบิ้มเก่งนี่ค่ะโอ้โหดูสิคะ ว้าวเราจะได้ตำส้มตำแล้ว ส่วนตะขบของเราก็ตัดแต่งนี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้คือจะรกรุงรังมากค่ะนี่ค่ะ ตะขบ แล้วก็ลูกใหญ่มากค่ะ เราฉีดพี่เบิ้ม ลูกใหญ่จริง ๆ ก็เก็บทานแล้วค่ะ เก็บทานหมดแล้วที่สุกอะค่ะ เนี่ยค่ะกำลัง เนี่ยค่ะเนี่ยนกก็มา จิกทานเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ เห็นไหมลูกนี้สุก นี่ค่ะ ลูกนี้สุก อ๋อไหนอะ โอ้ยไม่เห็นค่ะ ดวงอาทิตย์ แบบหนึ่งนะคะ แสง นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ลูกใหญ่ โนเอลมาทานเลยลูก น้องชอบนี่ค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ให้คุณสามีตัดหญ้าอุ้ยสวยจัง หญ้ายาวเร็วมากค่ะ เราก็นี่ค่ะ ดูแลช่วงนี้จะได้สวยงาม แล้วก็เนี่ยค่ะ รกมากเลยค่ะ ยาวเร็วมากๆ คุณเชียนเพิ่งจะตัด โอเคค่ะนี่ค่ะ ต้น มะขามเทศก็ดกค่ะนี่ค่ะ โตเร็วมากเลยค่ะ ตัดเสร็จตอนนี้ก็โอ้โหออกมาเป็นพุ่มเลย สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะ เลาะใหม่ค่ะ โอเคค่ะหญ้าเยอะมากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเราทำความสะอาด มากมายเลยค่ะ วันนี้เช้านี้ เพราะว่าฝนตกเนาะมันทำให้ถนนเละตุ้มเป๊ะหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็เคลียร์ แล้วก็ช่วยกัน กวาดทำความสะอาดนี่ค่ะ ได้เยอะค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้า เตียนหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะหยุดแล้วค่ะ เพราะว่า 11 โมงแล้ว นี่ค่ะ ตัดตรงนี้เสร็จก็หยุด นี่ค่ะ โอ้โอ enjoy นะคะ อุ้ย โอ้ต่อเซี่ยว ระวังค่ะ นี่ค่ะ ช้าๆโมนามูก้อนหินเยอะ ก้อนหินเยอะ many stone a little stone
No stone.
นั่นแหละมันมีก้อนหินเห็นไหมเนี่ยอันตราย ดูแลนะคะ take care ช้าๆ โอเค เดี๋ยวจะช่วยย้ายตรงนี้ออกแล้วให้แกตัด โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye มนามู bye bye โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ